สวัสดีครับ ผมลองเป็นไทยครับ ถ้าเราโดนมิจฉาชีพหลอกโอนเงินไปแล้วเนี่ย เราจะได้เงินคืนไหมทำอย่างไร ผมมีคำตอบให้ครับ ตอนนี้ครับ ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมาเนี่ย คดีสูงขึ้นติดต่อกัน สอง เดือนแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ส่งผลที่มีคนโดนหลอกเกิดขึ้นเยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสตอรี่หลอกจองที่พักหลอกที่เที่ยวนะครับ หลอกให้โอนเงินไปต่างๆนานาเนี่ยเยอะมากนะครับตอนนี้ เพราะฉะนั้นคนที่โดนหลอกเนี่ยเริ่มติดต่อมาหาผมหลายคนนะครับ แล้วผมก็แนะนำไปจนเขาได้เงินคืน คนเหล่านี้ทำไมเขาถึงได้เงินคืน เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ครับ อย่างแรกตอนนี้เรามีศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับ โทรเบอร์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ให้โทรอย่างเดียวนะครับ เพราะมิจฉาชีพทำเว็บไซต์ปลอมด้วยนะครับ ให้คนไปติดต่อผ่านเว็บติดต่อผ่านไลน์แล้วก็โดนหลอกซ้ำอีก เพราะฉะนั้นอย่าไปติดต่อผ่านช่องทางไลน์เป็นอันขาดนะครับ ให้โทรศัพท์อย่างเดียว โทรติดยากไม่เป็นไร เพราะมีหลายคู่สาย อาจจะรอสักพักแล้วก็โทรไปใหม่ แต่ถ้าคุณโทร หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เนี่ย คุณมีโอกาสได้เงินคืนแน่นอน และไม่โดนหลอกนะครับ โทรไปแล้วนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการ เป็นเจ้าหน้าที่ที่กระทรวงดิจิทัลเนี่ยเขาจัด ให้บริการขึ้นมานะครับ ซึ่งบริการดี หลายคนโทรไปแล้วปรากฏว่าเขาพูดดีนะครับ แนะนำดี โทรไปเพื่ออะไร อายัดเงินครับ อายัดเงินที่ท่านเพิ่งโอนไปให้กับบัญชีนั้น แจ้งบัญชีเลยว่าท่านโอนไปเท่าไหร่ ท่านมีสลิป ท่านแจ้งเลขสลิป ท่านแจ้งหลักฐานต่างๆนะครับ ท่านจะได้รับการอายัดเงินที่ท่านโอนไปทันที อายัดเงินแล้วส่งผลอะไร ทำให้ตรงเนี้ย คนร้ายไม่สามารถถอนเงินของท่านออกไปได้นะครับ สิ่งที่สองท่านต้องทำคือนำเลขที่ได้จากศูนย์ เอ โอ ซี เนี่ยไปแจ้งเข้าระบบไทยโพลิสออนไลน์นะครับ แล้วเพื่อไปนัดหมายตำรวจที่ท่านสะดวกไปหา ไม่ว่าจะเป็นโรงพักที่ใกล้บ้านของท่าน โรงพักที่ท่านสะดวกที่จะไปพบนะครับ ท่านสามารถเลือกได้ พอท่านไปพบตำรวจแล้วเนี่ย หนึ่ง แจ้ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สอง แจ้งระบบไทยโพลิสออนไลน์เพื่อนัดหมายวันพบตำรวจนะครับ สาม ไปพบตำรวจตามนัดเพื่ออะไร เพื่อให้ตำรวจออกหมายเรียกนะครับ เจ้าของบัญชีที่เอาเงินท่านไปเนี่ยให้มาพบนะครับ ซึ่งถ้าทำกระบวนการนี้แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เจ้าของบัญชีเนี่ยจะรีบทำอะไรรู้ไหมครับ รีบติดต่อขอเงินคืนกับท่านนะครับ เพราะเขาไม่อยากมีคดี เขาอาจจะขายบัญชี เขาอาจจะแบบแบบว่าเอาบัญชีไปให้คนอื่นใช้นะครับ มีเงินเข้าบัญชีเขาพอถูกอายัด เขาก็มีเงินที่จะคืนท่าน เขาขอเงินคืนท่านดีกว่า เพื่อจะขอต่อรองกับท่านว่าเขาไม่อยากถูกดำเนินคดี ขอให้คดีมันจบลงได้ไหม ตรงเนี้ยครับมันเป็นช่องว่างที่มิจฉาชีพเองเนี่ยเลือกใช้แล้วก็ เพื่อจะติดต่อแล้วก็ไปหลอกคนอื่นใหม่ แต่ตรงเนี้ยก็เป็นสิทธิ์ของท่านว่าท่านจะยอมความหรือท่านจะเรียกค่าเสียหายเพิ่มนะครับ ท่านเสียหายไป หนึ่งหมื่น ท่านบอกอ๋อโอเคยอมผมยอมได้ผมเรียกคืน หมื่นห้าพัน อันเนี้ยเป็นช่องทางที่จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถได้เงินคืนแล้วแถมอาจจะได้ค่าเสียเวลาด้วย เพราะฉะนั้นต้องทำนะครับ หนึ่ง แจ้งศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง โทรอย่างเดียว อย่าไปแจ้งผ่านเว็บ เพราะมันมีเว็บปลอม มันมีคนหลอกว่าเป็น ศูนย์รับแจ้งเรื่องทางออนไลน์อย่าไปหลงเชื่อ สอง ไปพบตำรวจตามที่นัดหมายผ่านระบบไทยโปลิสออนไลน์ต้องไปพบเท่านั้นนะครับไม่มีติดต่อผ่านออนไลน์เหมือนกันอย่าไปติดต่อผ่านผ่านไลน์ผ่านแชทบอกว่าเออให้โอนเงินให้อะไรต่างๆอย่าทำนะครับไปที่สถานีตำรวจนะครับตำรวจจะติดต่อท่านอย่างเดียวคือให้ไปพบให้ไปที่สถานีตำรวจเพื่อดำเนินการต่อเสร็จแล้วคุยกับเจ้าของบัญชีนะครับให้เงินเอาเอาเงินคืนมานะจะผ่อนหนักเป็นเบาก็ว่าไปอย่างน้อยท่านได้เงินคืนท่านสบายใจส่วนหนึ่งละ ถามว่าหลายๆเคสผมก็พยายามนะครับอยากให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอยากให้ไปให้ถึงที่สุดของกฎหมายเพื่อให้ไอ้พวกบัญชีเหล่านี้ให้พวกแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้มันต้องโดนลงโทษโดนดำเนินคดีแต่ปรากฏว่าผู้เสียหายลำบากนะครับต้องเดินทางไปหาตำรวจต้องเดินทางไปศาลซึ่งตรงนี้อาจจะต้องฝากทางกระบวนการยุติธรรมนะครับปรับ วิธีการเหล่านี้ให้ประชาชนสะดวกทำผ่านออนไลน์ไปเลยทุกอย่างออนไลน์นะครับผ่านออนไลน์ทุกอย่างนะครับอาจจะบางขั้นตอนที่ต้องไปพบก็ต้องไปพบแต่เมื่อเขาได้เงินคืนแล้วเนี่ยให้เขาทำผ่านออนไลน์เลยนะครับเพื่อให้เขาดำเนินคดีกับมิจฉาชีพให้ได้มากที่สุดอันนี้ก็ต้องฝากทุกคนด้วยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนจริงๆนะครับอย่าลืมนะครับให้ทำตามเนี่ยผมแนะนำมาสิบคนนะครับได้เงินคืนทั้งสิบคนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นจำไว้นะครับหนึ่งโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่ง สองแจ้งผ่านไทยโปลิสออนไลน์เพื่อนำเลขที่ได้จากหนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยไปแจ้งแล้วไปพบตำรวจแล้วก็ ออกหมายเรียก ถ้าไม่มาออกหมายจับคนร้ายท่านมีโอกาสได้เงินคืนมากขึ้นแน่นอนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับ มีหลายข่าวที่เด็กๆนักศึกษาน้องนักเรียนเนี่ยเขาถูกหลอกเขาไม่รู้จะปรึกษาใครเขาไปกินยาฆ่าตัวตายเนี่ยอย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้กับเขาง่ายๆช่วยกันแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็นำไปบอกต่อนำไปบอกเขาทำให้ทุกคนรู้ทันแล้วก็รู้วิธีที่คุณจะมีโอกาสได้เงินคืนมันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนและประโยชน์กับสังคมมากๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับไว้เจอกันใหม่ครับ